นี่ วันนี้เหนื่อยไหม เฮ้ยปกติก็จะมีน้องมาช่วยแหละ แต่ว่า วันนี้น้องไปไหว้บ้านอื่นนะเด็กก็เลยไม่มีคนช่วยเลย ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีแกอะอากงอาม่าคงจะเหนื่อยมากแน่เลย นี่ก็เลยบอกอากงอาม่าว่าไม่เป็นไรให้น้องไปงานบ้านอื่นเลย เดี๋ยวให้แกมาช่วย ฮะ ก็ น้องไปบ้านอื่นอะพอดีว่า บ้านอื่นคนน้อยกว่านี้แล้วของมันก็เยอะมากๆเลยอะก็เลยต้องให้น้องๆไปช่วยอีกหลังนึง อือหือไม่ได้เป็นข้ออ้างให้ แกมาช่วยเลยนะ จริงๆคือต้องการคนช่วยพอดีอะเป็นใครก็ได้แหละแต่คือปีนี้แบบว่าบ้านแกก็ไม่ได้ไปไหนใช่ปะล่ะ ก็เลยอยากจะให้มาช่วยนิดหน่อยอะ ช่วยงานตั้งเยอะแน่ นี่รู้เปล่าอาม่าถามด้วยนะว่าแฟนเหรออะบอกว่าเธอหน้าตาน่ารักมากเลยอะแต่ก็นั่นแหละอาม่าก็พูดไปงั้นแหละคนแก่ก็พูดอะไรไปเรื่อยอะเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงจะยอมปะ ไม่ถามเฉยๆนะก็พูดเล่นๆไม่ได้อะไรไม่ได้จริงจัง เออนี่เธอกินส้มปะเดี๋ยวเขาแกะให้ นี่รู้ไหม ว่าคนจีนทำไมต้องให้ส้ม เพราะว่าคนจีนเปรียบส้มเสมือนกับทองไง แต่ถ้าเรื่องมูลค่าก็คงให้แกมากกว่าทองอยู่แล้วปะ ฮะ อ๋อ ฉันหมายถึงว่าแกกินมากเปล่า เพราะว่าอาม่าให้มามากเกินไปหน่อยอะกลัวแกจะกินไม่หมด แต่ถ้าไม่หมดก็เก็บไว้กินที่บ้านก็ได้นะ แบ่งคุณพ่อคุณแม่เธอได้ อันนี้แกะส้มให้แล้ว ต้องให้ป้อนไหมเนี่ย <laughs> อันไหนไหนไหนลองดูอ้าวอ้าวเร็ว อ้าม เป็นไง หวานขึ้นบ้างปะ ไม่เอ้ยหมายถึงว่ารสชาติส้มหวานไหม นี่วันจ่ายนี่ออกไปซื้อเองเลยนะเว้ยรู้เปล่า ตั้งใจเรื่องมากเลยนะ เพราะว่ารู้แกจะมา ก็ รู้ว่าจะมาก็คือ ตั้งใจจะชวนไง ก็เลยอยากจะเอาของดีๆไปแบ่งเผื่อคนที่บ้านด้วย ก็เลยแบบว่าตั้งใจเรื่องมากๆเลยนะ อืมอืมใช่ แต่พูดถึงทองแล้วก็ ค่าของทองก็คงไม่เท่ากับที่ใช้เวลากับแกหรอกมั้ง ฮะอ๋อหมายถึงว่าเวลาที่เราใช้ด้วยกันวันนี้ไงที่แกมาช่วยงานในบ้านอะรู้ไหมว่าอากงอาม่ารู้สึกดีมากๆเลยนะอากงอาม่ายิ้มไม่หยุดเลยทั้งวันเลยที่ได้เจอ ลูกสะใภ้เอ้อหมายถึงได้เจอเพื่อนน่ะที่มาช่วยงานที่บ้านบ้างก็ปกติเราไม่เคยพาใครมาบ้านเลยนี่นา แกเป็นคนแรกของเราที่พามาเจอครอบครัวเลยรู้เปล่าเหมือนพามาเปิดตัวเลยเนาะ หมายถึงว่าเปิดตัวเพื่อนสนิทน่ะ <laughs> อ้อเออแล้วตอนที่เราได้ไปไหว้ด้วยกันน่ะได้ขออะไรไปปะแบบว่าแกอธิษฐานอะไรไปอ่ะ ขอให้เงินไหลมาเทมาปะ หรือว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงเหรอ เออหรือว่าขอให้มีแฟนน่ารักน่ารักเหรอ หรือว่ามีแฟนเร็วๆนี้อะไรงี้ปะ หรือว่าแกกำลังขอ ให้ฉันเป็นแฟนแกหรือเปล่าในวันตรุษจีนอะไรเงี้ย อะ <laughs> ไม่ ก็หยอกไงก็เป็นเพื่อนกันใช่ปะล่ะก็เผื่อว่า ก็เผื่อว่า แกจะตลกกับเราบ้างฮะ อ๋อหน้าแดงเหรอพอดีว่าอากาศวันนี้มันร้อนเนาะมันก็จุดประทงจุดประทัดด้วยอะร้อนมากเลยอะหน้าแดงนิดหน่อยอะ อะเราได้ซองแดงบ้างไหมเอามาให้ซองแดงแกบ้างปะ เราได้มานะแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปีที่แล้วได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าปีนี้เหมือนอาม่าจะให้แกเยอะกว่าเราอีกนะเนี่ย สงสัยจะถูกใจ อืมอืมเราก็ถูกใจเหมือนกันนะ ถูกใจเงินในซองแดงที่เราได้อะคือถูกใจเพราะว่าเยอะเยอะมากคือแกได้เยอะมากๆจริงๆนะ อืมอืมถูกใจ ซองแดงอะ ขอดูหน่อยได้ว่าได้เท่าไหร่อะเยอะปะเนี่ย โอ้ เอามาให้เยอะจังอะ แบงค์ม่วงเลยเหรอนี่ได้แบงค์เขียวเองนะ โอ้โห แบงค์แดงด้วยเหรอ เอามาให้เยอะเกินไปละ อันนี้สินสอดหรือว่าซองแดงอะ อ๋ออ๋อไม่มีอะไร หมายถึงว่าอาม่าจะเห็นใจแกแหละมาช่วยงานตั้งเหนื่อยเก็บไว้ใช้เถอะแกอุตส่าห์ตั้งใจช่วยอะ ไม่ขออะไรมากหรอก ขอแค่ปีหน้าแกมาช่วยอีกได้ไหมอะ วันนี้แต่งตัวน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยไว้ปีหน้าก็อย่าลืมมาอีกนะ เออนี่แกรู้ปะว่าความสุขของวันตรุษจีนมันคืออะไรอะ จริงๆแล้ววันตรุษจีนอะคือวันรวมญาติรู้เปล่า แต่ว่าถึงวันนี้ญาติจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าฉันน่ะมีความสุขมากกว่าปีก่อนๆอีกนะ เพราะว่า ปีนี้มันพิเศษอะมีแกมาด้วย เฮ้ย ก็ไม่มั่นใจหรอกว่าที่ไปไหว้เจ้ามาน่ะฉันขอพรมากเกินไปหรือเปล่า ก็แค่ ขอว่า ให้ปีต่อๆไปเหมือนปีนี้ มีความสุข กับใครสักคนที่พิเศษเหมือนในปีนี้ คิดว่าฉันจะสมหวังปะ หรอ ถ้าเกิดว่ามันสมหวังอะ แกต้องมาอีกโอเคปะ อืมเชื่อเถอะว่าแกมามันสมหวังแน่นอน ไม่ต้องรู้หรอกว่าที่ขอไว้คืออะไรอะ ขอแค่แกมา สำหรับฉันมันก็สมหวังแน่ๆแล้วนี่ เหมือนจะอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย ก็ไม่อะไรหรอก แค่ได้เห็นคนที่รักเรามีความสุขอะ แล้วมันยิ่งมาจากเธออะ มัน ปริ่มหัวใจมากเลยนะ นี่แค่นี้ก็ชัดมากแล้วนะ ต้องการให้มันชัดมากกว่านี้อีกเหรอ ก็ที่ขอพรไปน่ะ ขอให้มีเธอในทุกปีไง ขอให้มีเธอในปีหน้าด้วยนะ แค่นี้น่ะ ชัดพอแล้วใช่ไหม ตื้ออยู่นั่นแหละ อะไรเรา ให้พูดตรงๆแบบนี้อ่ะ ฉันเขินจะตายแล้ว นี่ ได้ดูคำอวยพรของฉันไปแล้วอ่ะ เธอก็ว่าของเธอบ้างนี่ ขี้โกงอ่ะ ปล่อยให้เขินกันแบบนี้มันใจร้ายมากเลยนะ อืม อืม งั้นเหรอ เป็นการขอพรที่ดีนะ ที่ผ่านมามีอะไรอยากขอบคุณบ้างไหม สำหรับฉันก็คงจะขอบคุณที่ได้เจอเธอนั่นแหละ เพราะว่าเธอความสุขนี่เนาะ ซินเจียนยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ก็ไม่ได้ เก่งขนาดขั้นที่จะเป๊ะมากหรอก แต่พอได้พูดกับคนที่ชอบแล้วอะมันรู้สึกว่า มันเขินเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หมายถึงว่ามันก็ รู้สึกดีเป็นบ้าเลยแฮะ งั้นปีนี้ นี่อะขำนี่ไหม งั้นก็อวยพรแบบปกติแล้วกัน ก็ ขอให้ปีนี้น่ะ มีแต่รอยยิ้มนะ ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปพร้อมกับปีเก่าๆ อะไรที่ทำให้เสียน้ำตา ก็ขอให้กลายเป็นบทเรียนที่ดีนะ ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างเลย ขอให้ใครสักคน คนที่ทำให้เธอมีความสุขอยู่ข้างๆเธอไปเรื่อยๆนะ ขอให้เขามอบความสุขให้เธอไปเรื่อยๆ ก็จะพูดว่าตลอดไปมันก็ยังไงอยู่ แค่เกิดว่าก็แค่การที่เธอมีความสุขในทุกๆวันน่ะ แค่นั้นมันก็ดีที่สุดแล้ว และไม่ว่ายังไง ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่ได้มาแค่ช่วงเทศกาลหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการแล้วก็ จะอยู่ข้างๆ อยู่ยาวๆ จนไปถึงวันหน้าๆเลยนั่นแหละ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะให้อยู่ไปตลอดเลยแล้วก็ ได้นะ อันนี้ไม่ได้ขู่นะ หมายถึงว่าเสนอตัวเฉยๆอะเผื่อว่าเธอจะสนใจ เราบ้าง ไหมนะ <laughs> นี่ พูดคนเดียวมันเขินนะ ก็อวยพรบ้างสิ ต้องพนมมือไหม ขอโทษ ก็ <laughs> พูดต่อเลย ไม่แกล้งเราตั้งใจฟังอยู่นะเนี่ย อืม อือฮึ อือฮึ ขออีกอย่างหนึ่งดิ พูดซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ให้ฟังหน่อยดิ <laughs> อืม ขอบคุณนะ มีความสุขที่สุดเลย เอาเป็นว่า อย่าลืมพักผ่อนได้เล่า ขอบใจมากๆเลยนะสำหรับวันนี้นะ แล้วก็ที่ผ่านมาด้วย ที่เราได้เจอกัน ไว้ เรามาเจอกันใหม่นะ